สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ การถ่ายคลิป รายการถนัดหิวภูธร ครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ ขอสนับสนุนโดยนะครับ นี่ครับ วันนี้มาหาของกินนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของถนัดหิวภูธรกับงานครัวคุณต๋อยยกทัพ นะครับ วันนี้ผมจะพามา อิ่มท้องส่งท้ายนะครับ กับหอยจ้อปูแม่วรรณาครับ ที่เดิมร้านเดิมครับ อันนี้เขามีเป็นแพ็คสด มีแห่กึ้นหอยจ้อ นี่ครับเป็นแห่กึ้นกุ้งแชบ๊วยปูจ๋านะครับ หอยจ้อกันเชียงปูและหอยจ้อก้างปู นี่ครับเขาได้รางวัล นี่แหละครับเชลชวนชิมสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ เอาหอยจ้อกันเชียงเอาหอยจ้อก้ามปูครับ
ยังไม่มาเลยค่ะลูกค้า
อ๋อครับขอบคุณครับ นี่ มากิน ก๋วยเตี๋ยวเชฟอ้อยนะครับ
มาทานกันก่อนครับ
สวัสดีครับ
หมูสะเต๊ะอันดับหนึ่งของเยาวราชอย่าพลาดของอร่อย
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
เอาเลย
ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
อันนี้ผมมาถ่ายคลิปส่งท้ายครับ มัน
หมูแต้อันดับหนึ่งเยาวราชมาทานกันนะครับอย่าพลาด
ครับ
แค่สองวันเท่านั้น
ครับ
หมูแต้อันดับหนึ่งของเยาวราช
ขอบคุณครับ ขอสวัสดีนะครับวันนี้ผมจะพามาอิ่มท้อง ส่งท้ายงานครัวคุณต๋อยยกทัพนี่เลยครับกับก๋วยเตี๋ยวคลุกนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง เชฟอ้อยนะครับ เขาบอกว่าลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวคลุกแห้ง เชฟอ้อยเขาดังที่สุดในโซเชียล นะครับนี่แหละครับเชฟอ้อยเขาเคยไปออกรายการเชฟกระทะเหล็ก นี่ครับเขาก็มี กากหมูนะครับ ผมรู้ว่าเป็นแคบหมูมากกว่านะนะครับแล้วก็มีถั่วลิสงคั่วถั่วงอก ถั่วงอกเขาไม่ได้ลวกนะครับเพราะว่าเขากินแบบกรอบๆสดๆนะครับ ผมนึกว่าถั่วงอกไม่สุก ถั่วงอกกรอบๆนะครับแล้วก็มี ลูกชิ้นเนื้อหมูแท้นะครับ ลูกชิ้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จากแชมป์การ์เด้นนะครับ เขาให้ลูกชิ้นมาทั้งหมด เอ่อหนึ่งสอง หนึ่งสอง มานี่มากินก๋วยเตี๋ยวของเชฟอ้อยนะครับชิมนะครับ ลูกชิ้นเนื้อหมูแท้ครับ ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อหมูแท้ นะ กลิ่นหอมพริกป่น กลิ่นหอมถั่วลิสงคั่วนะ นี่ครับ รสชาติก็ออกเผ็ดเผ็ด เผ็ดมากนะ มันเผ็ดปกติอะมันรสชาติก็คล้ายกับหม่าล่า กับ อืม ร้านนี้เลย เชฟอ้อย ลูกชิ้นยืนหนึ่ง เชฟอ้อยนะฮะเชฟอ้อยลูกชิ้นหมูยืนหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวคุกก็ยืนหนึ่ง ถั่วงอก ถั่วงอกไม่สุกครับ ถ้าจะกินถั่วงอกสดๆต้องกินถั่วงอกไม่สุก อร่อย
One hour later.
ก๋วยเตี๋ยวคุกแห้งเชฟอ้อยยืนหนึ่ง นะ เพราะว่าร้านเชฟอ้อยก๋วยเตี๋ยวคุกลูกชิ้นอ่ะเขายืนหนึ่งอยู่แล้ว ครับ หอยจ้อป่านนี้เขายังไม่ส่งเลยผมสั่งหอยจ้อก้ามปู แสดงว่าขายดี เพราะหอยจ้อแม่วันนาเขายืนหนึ่ง ขอสนับสนุนความสำเร็จกับรายการถนัดหิวภูธรครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับผมต้องขอบพระคุณ ท่าน พ่อค้าแม่ค้าทุกๆร้านนะครับที่ผมไปถ่ายไลฟ์สดรายการถนัดหิวภูธรของคุณต๋อยนะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ สนับสนุนความสำเร็จโดย สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องสาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ครัวคุณต๋อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอาหารและโภชนาการ
พอยัง พอยังพอยัง
ครับ My Mushroom พลอยเพชรโรตีสายไหมอยุธยา เฮียกรหมูทอดพระรามห้า สองแม่ข้าวเกรียบเงินล้าน
ขอเชิญท่านเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz
โกหยีขนมจีบต้ม
หมายเลขทะเบียน ลอหญิงมม้า สองเก้าหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร
ปั้นคลี
ที่รถของท่านในเวลานี้ด้วยครับ
ปั้นคลีบอกจิวแอนจีน
ขอเชิญท่านเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz หมายเลขทะเบียนลอหญิงมม้า
ไส้อั่วอุไรรัตน์เชียงใหม่
สองเก้าหนึ่งเจ็ดกรุงเทพมหานครที่รถของท่านในเวลานี้ด้วยครับ
หอยจ้อปูทองเยาวราช
ขอบคุณครับ
ข้าวหลามจิ๋วสุดบางคนที ไก่ย่างจีระพันธ์ ปุ๊เรือสามลำ บัวลอยเศรษฐี ขออนุญาตหานะครับ อาหารนะครับ ลูกหยีอันดามัน ขาหมูอาโป ปูนาฟ้าใส เจ็ดแปดหกโรตีช้าชัก ร้านแปดแดดเดียว ลูกชิ้นปลาสองพี่น้อง สีจันซีฟู้ด ทีเด็ดยำทะเลซีฟู้ด หนึ่งสตรีทฟู้ดขออนุญาตหานะครับ วันนี้มาส่งท้ายครับ ใจดีกอบแก้ว สรายุทธซูชิพ่นไฟ คุณเลิศ ร้านทับทิมกรอบ กระเพาะปลาเยาวราช คุณทราย อาลิซากุ้ยช่ายตลาดพลู ใบเฟิร์นแคบหมูกระจก หมูโชกุน สองแม่มีกรอบเงินล้าน เซียนซอสมี เจ๊อ้วนข้าวเหนียวมะม่วง ทิพพรตะโก้ตะโก้ จารินหนองมน แสงจินดา ขออนุญาตหานะครับ ทัวเทพร้อยขั้นเทพ ขนมสาลี่แม่จำเนียน ราชรส ครัวรสหนึ่ง ขาหมูกรอบบายเชฟเดย์ ครับขาหมูกรอบบายเชฟดี มาแล้วหันหน่อยครับหันหน่อยครับ ชิมก่อนจ้าขอบคุณครับ หมูกรอบ หืมกรอบครับ นะขอบคุณครับ รอยัลคาเบเกอรี่ เป็นมณีปลาส้มไร้กั้ง
ก่อนนะพี่หมูยอจ้า
หมูยอวัชาลิสา
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ หมึกสดริมทะเล ผมครับไม่เอาแล้วครับตอนเดียวพอ เจนิดปูม้าแกะสุราษฎร์ธานี นี่ครับขออนุญาตทานนะครับ เจนิดแกงเขียวหวานครับ เขาอันนี้เขาไม่ได้มีแค่แกงเขียวหวานอย่างเดียวเนาะอันนี้แกงอะไรครับ
อันนี้แกงกะทิปลาช่อนค่ะ
แกงกะทิปลาช่อน โหปลาช่อนอันนี้ปลาช่อนสับ หรือปลาช่อนชิ้นบดละเอียด แกงเขียวหวานนี่หมู
อันนี้เขียวหวานเนื้อ
เนื้อเนื้อเนื้อโห แกงเขียวหวานเนื้อโคขุนป่ะ
ใช่ค่ะ
เนื้อโคขุนนะฮะ อันนี้แกงเขียวหวานไก่
อันนี้เขียวหวานไก่
ผมมองเห็นมันมันเป็นแกงเขียวหวานแกะ
เขียวหวานไก่ค่ะ
อันนี้นะครับหมู
นี่เขียวหวานปลากายค่ะ
ไม่เห็นมีหมูเลย
ไม่มีค่ะร้านหนูไม่มีหมูชนะปลากาย
อ๋อครับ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 
ค่ะ
ปลากายปลากายอันนี้อะไรครับ
ต้มมะเขือค่ะ
ไหนครับไหนดูนะครับ
น้ำต้มปลาต้มมะเขือเฉย
ต้มจับฉ่ายมะเขือ อ๋อครับครับดูว่าต้มจับฉ่าย อ่าขนมจีนแกงเขียวหวานถ้วยเท่าไหร่ครับ
ได้เลยหกสิบบาทค่ะ
อ๋อครับครับ แตงไทยน้ำผึ้งป่า บ้านปลาทูมหาชัยเจ๊เบียร์ทะเลทอด นะครับอันนี้มีอะไรครับว้าว ปลาหมึกชุบแป้งทอด อันนี้คือกุ้งอันนี้ปูเอ้ยกุ้งปู นะครับ หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลา เฟชชี่หยิบกดลูกชิ้นปลา
ถ้าไม่กิน
เฟชชี่ฟุตมะขามแปรรูป แม่ป้อมเส้นจันทร์ บ้านฝอยทอง ขออนุญาตถ่ายนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยเจ๊แมน หกสิบร้านเด็ดร้านดัง วันนี้ผมจะพามาส่งท้ายกับหอยจ้อปูแม่วนามาอุดหนุนเขาหน่อยครับเพราะว่าหอยจ้อปูร้านนี้ยืนหนึ่งครับและสมควรที่ได้ อาหารเด็ดถนัดหิวที่เด็ดที่สุดในครัวคุณต๋อยเป็นอย่างสูงมาก นะครับกับร้านหอยจ้อปูแม่วนาผมสั่งแล้วนะครับหอยจ้อปู ก้ามปูนะครับ ร้อยบาทห้าก้อนก้อนละยี่สิบ นะครับก็มีปูจ๋าหอยจ้อกันเชียงแล้วก็มีแห่กึ้นกุ้งแชบวย นะครับวันนี้มาอุดหนุนส่งท้ายครับ กินติมรอไดรี่ควีน
ถ้าไม่กิน ถือว่าผิด ครัวคุณต๋อย